ปิดฉากลงไป จะเรียกว่าเป็นทางการก็ไม่เชิงนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด และตอนนี้ได้ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด แล้ว เหลือคนเดียวแล้วครับ อยู่ทางด้านขวามือของผมซ้ายมือของคุณผู้ชมนี่แหละครับ โดนัลด์ทรัมป์ครับกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คะแนนแทบจะทิ้งห่างพอสมควร เรียกว่านำกันตั้งแต่ต้นมาจนถึงระยะสุดท้าย หักปากกาโพกันพอสมควรครับ เพราะว่าหลายที่ที่คิดว่าทรัมป์อาจจะเพลี่ยงพล้ำ หลายที่ที่คิดว่าทรัมป์อาจจะไม่ได้ ตอนนี้ทรัมป์ได้และนำมาโดยตลอดครับ โดยล่าสุดครับ ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาครับอย่างโดนัลด์ทรัมป์ครับเขาขึ้นปราศัยเป็นครั้งแรกครับ ขอบคุณประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปีนี้แหละครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่าวขอบคุณชาวอเมริกันครับที่มาเลือกเขาครับ พร้อมบอกครับว่าเรื่องนี้เป็น เรียกว่าเป็นเรื่องพิเศษเป็นเกียรติพิเศษทีเดียวครับ แล้วก็บอกว่า ริพับลิกันคือพรรคของเขาเองจะเยียวยาสหรัฐครับ แล้วก็จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชาติครับ เน้นว่าคนอเมริกันนั้นมอบอำนาจอันทรงพลังและไม่เคยมีมาก่อนให้กับ เราในครั้งนี้เราในที่นี้คือ ริพับลิกันแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เอง เพราะครั้งนี้ครับ ริพับลิกันกวาดหมดทั้งสภาล่างทั้งสภาบนนะครับในเสียงข้างมากไม่เคยมีปรากฏมาก่อนนะครับ ทุกครั้งจะสลับกัน ถ้าใครได้เสียงข้างมากในสภาล่างสภาบนมักจะเป็นอีกพรรคหนึ่งเพื่อคานอำนาจกัน แต่ครั้งนี้ ริพับลิกันกวาดแหลกลานไปหมดครับ เรียกว่าเป็นแลนสไลด์ของ ริพับลิกันก็ว่าได้ครับในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าทรัมป์ยังได้กล่าวชื่นชมเทสลาครับอีลอน มัสก์แน่นอนครับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าชื่อดังของสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็บอกว่าเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญของการเลือกตั้งของเขาในครั้งนี้ ขอบคุณความทุ่มเทแล้วก็กัด ขอบคุณในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มอเมริกาแพคครับเพื่อสนับสนุนแคมเปญหาเสียงของเขาทางด้านของรอยเตอร์เขาออกมารายงานนะครับว่าชาวอเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิกครับซึ่งเดิมนั้นเป็นฐานเสียงของเดโมแครตคราวนี้สวิงครับกลับมาเลือกทรัมป์มากขึ้น จากกลุ่มนี้นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลือกทรัมป์เพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้านับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับแม้ว่าจะตามแฮร์ริสอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้แล้วครับทรัมป์ยังได้สนับสนุนครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อตอนนี้สหรัฐอเมริกามีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำกันมากทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้เมื่อวานนี้ทรัมป์เรียกเสียงฮือฮาพอสมควรเพราะนอกจากตัวเองจะออกมา ปรากฏตัวขอบคุณแล้วยังออกมากับเมลาเนียทรัมป์นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วนะครับจ่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนล่าสุดของเขาลูกชายคนเล็กครับอายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้นเองนะฮะ คือบารอนทรัมป์ครับ เด่นจริงๆเพราะว่าสูงถึงสองร้อยสองเซนติเมตรนะฮะสองเมตรกว่านะครับบารอนทรัมป์คนนี้แหละครับสูงทีเดียวอ่ะมาขอบคุณคนนี้ด้วยนะครับว่าที่ครับนะฮะเจดีแวนส์ครับอ่ะ ทางด้านของ ผู้ชนะเรามาบอกว่าไปดูผู้พ่ายกันบ้าง ผู้พ่ายของการเลือกตั้งในครั้งนี้พ่ายแต่ไม่แพ้นะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้หลายคนนะครับ พยายามจับจ้องกันอยู่พอสมควรทรัมป์ประกาศชัยชนะในตอนค่ำ ของเมื่อวานนี้แต่ในขณะเดียวกันนะครับหลายคนมองครับว่าท่าทีของผู้พ่ายการเลือกตั้งในคราวนี้อย่างคามาลาแฮร์ริสจะเป็นอย่างไรเมื่อวานนี้คามาลาแฮร์ริสเก็บตัวเงียบนะครับมีแต่โฆษกของทีมหาเสียงของคามาลาแฮร์ริสบอกว่าพรุ่งนี้คามาลาแฮร์ริสจะออกมา เรียกว่าประกาศบางอย่างกับผู้สนับสนุนการเลือกตั้งและเช้าวันนี้คามาลาแฮร์ริสออกมาเรียบร้อยแล้วโดยคามาลาแฮร์ริสครับขึ้นเวทีปราศัยที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับในวอชิงตันดีซีถือเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกครับ เธอยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าขอบคุณครับสำหรับความไว้วางใจแสดงให้เห็นถึงความรักแล้วก็ความมุ่งมั่นขอบคุณครอบครัวของโจไบเดนด้วยนะครับประธานาธิบดีสหรัฐรวมไปถึงจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนปัจจุบันครับที่กำลังจะกลายเป็นอดีตครับรวมทั้งครอบครัวของทิมวอลส์ครับ ผู้ชิงตำแหน่งคู่กับเธอนะครับในตำแหน่งรองประธานาธิบดีเธอกล่าวว่าเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนะครับแล้วก็ต้องยอมรับผลการเลือกตั้งครับพร้อมทั้งปลอบโยนผู้สนับสนุนที่เป็นผู้เยาว์ครับหลายคนน่าเศร้าทีเดียวนะครับที่รู้สึกเศร้าแล้วก็ผิดหวังแล้วเธอบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติครับเธอระบุครับคำนี้สำคัญทีเดียว เมื่อเราสู้เราก็ชนะครับอ่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ถ้าได้สู้แล้วถือว่าชนะครับประเด็นก็คือบางครั้งการต่อสู้ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนั่นหมายความว่าเราจะไม่ชนะแต่ก็อย่ายอมแพ้ครับอย่ายอมแพ้อย่าหยุดที่จะพยายามทำให้โลกดีขึ้นเธอขอบคุณครับสำหรับการสนับสนุนตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งร้อยเจ็ดวันที่เธอประกาศตัวว่าเป็นผู้สมัครชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สี่สิบเจ็ดครับถึงแม้ว่าเธอจะพ่ายไปแต่เธอไม่ยอมแพ้ครับ อีกสี่ปีข้างหน้าเราอาจจะได้เจอคามาลาแฮร์ริสอีกครั้งหนึ่งที่พร้อมกว่านี้ครั้งนี้ต้องยอมรับครับว่าเดโมแครตต้องกลับไปทบทวนท่าทีของพรรคตัวเองพอสมควรเพราะว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกครับ จากโจไบเดนถอยลงมากลายเป็นคามาลาแฮร์ริสและให้เวลาเธอน้อยพอสมควร ต้องเรียกว่าคามาลาแฮร์ริสสร้างประวัติศาสตร์หลายครั้งนะครับ หลังจากที่คามาลาแฮร์ริสนั้นประกาศตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีเธอเรียกการระดมทุนได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วต้องบอกว่าการระดมทุนในครั้งนี้มากกว่าโดนัลด์ทรัมป์ถึง สาม เท่านะครับทำให้เดโมแครตเรียกว่ามั่นใจพอสมควร เพราะว่ากว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่ระดมทุนในคราวนี้ เป็นการระดมทุนมาจากหน่วยย่อยๆ หรือครัวเรือนเล็กๆ เท่านั้นเองที่ระดมทุนมาให้กับเธอนั่นเอง แต่เรียกง่ายๆว่าคราวนี้กระแสของทรัมป์มาแรงจริงๆ และทรัมป์ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาดีครับ โดยทีมหาเสียงของทรัมป์ด้วย เรียกว่าการเลือกตั้งของประธานาธิบดีในคราวนี้นะฮะ แสดงให้เห็นครับว่าชนชาวอเมริกันนั้นเลือกปากท้องเป็นสำคัญ เพราะว่านโยบายของทรัมป์เน้นไปที่เศรษฐกิจ แล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของคนอเมริกันจริงๆ